ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ฟังให้ดีนะครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านนะครับ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสี่ นะครับ จันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ก็ต้องบอกกับชาวพฤษภแบบนี้ว่าสัปดาห์หน้านี้เปิดมา สอง วันแรกคือจันทร์กับอังคาร เป็น สอง วันที่ไม่ราบรื่น เป็น สอง วันแห่งความทุกข์ใจ เครียดแล้วก็ระวังสุขภาพร่างกาย ความรักก็ดูจะอื่นๆนะครับ ในสองวันที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ อย่าเอาใจตัวเองไปผูกไว้กับอะไรมากเกินไปนะครับ ดาวความรักนะครับ ดาวความรักของคุณดาวอังคารเนี่ยโคจรเป็นลาภะก็จริงอยู่ แต่ก็ไปโยกกับราหู แล้วก็โยกกับดาวเสาร์ ซึ่งไอ้ดาวเสาร์ตรงนี้กับอังคารเนี่ยมันก็เป็นดาวคู่วิบากนะ และตัวคุณเองก็ดาวประจำตัวคุณคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของคู่ครอง บางครั้งมันชอบมีอะไรทำให้เราจุกจิกคิดมาก อะไรที่ไม่ได้อย่างใจก็ดูแล้วทำให้เราเองนั้น โทษนู่นโทษนี่ไปหมด ทำให้มันไม่ค่อยมีความสุข แล้วก็เป็นวันจันทร์กับอังคารเป็นสองวันที่คุณเองนั้นจะต้องระมัดระวังคือจันทร์ที่สิบสี่และอังคารที่สิบห้าธันวาคมนะครับ พอต่อมาถึงช่วงวันพุธพฤหัสสองวันนี้เป็นสองวันที่คุณเองนั้นก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจมากขึ้น วันพุธและวันพฤหัสสองวันนี้ เป็นวันที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกปลอดโปร่งมากกว่าต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับ พุธพฤหัสศุกร์พุธที่สิบหก พฤหัสที่สิบเจ็ด ศุกร์ที่สิบแปด สามวันนี้ค่อยมีค่อยมีความรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจขึ้นมา คุณจะมีความรู้สึกได้ว่าเออ มันโปร่งกว่าช่วงต้นๆสัปดาห์เยอะเลยพอมาถึงช่วงปลายสัปดาห์ก็คือในวันเสาร์ที่สิบเก้าและวันอาทิตย์ที่ยี่สิบธันวาคมสองวันนี้นะครับก็กลับจะมาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของความรักดูเหมือนกับความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ค่อยราบรื่นเอาซะเลยนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้ซินแสหมิงก็ขอให้ท่านนั้นอดทนใจเย็นใครที่มีปัญหากับแฟนมาก่อนหน้านี้พยายามอย่าไปรู้หรือฟื้นเรื่องเก่าอะไรที่แม่งผ่านไปแล้วเรื่องอะไรที่มัน จุกจิกเคยงอนกันมาแล้วเคยถกเถียงกันมาแล้วก็อย่าเอามาเป็นประเด็นอะไรในสัปดาห์หน้านี้ต้องบอกชัดๆครับเพราะว่าถ้าคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจแล้วก็มีความขุ่นข้องหมองใจหรือมีความสงสัยอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะกลายเป็น น้ำผึ้งหยดเดียวน้ำผึ้งหยดเดียวก็หมายความว่าเรื่องเล็กอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ทำให้ตัวของคุณกับแฟนคุณนั้นมีปัญหากันในสัปดาห์หน้านี้นะครับต้องระมัดระวังทีเดียว สรุปให้ฟังง่ายๆตรงนี้คือสัปดาห์หน้านี้วันพุธที่สิบหกพฤหัสที่สิบเจ็ดและศุกร์ที่สิบแปดเป็นสามวันที่ดีของชาวลัคนาราศีพฤษภนอกจากนั้นแล้วไม่ค่อยโอเคนักฉะนั้นถ้าจะตัดสินใจทำอะไรก็ให้ดูในช่วงสามวันนี้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเองก็ดูเหมือนกับมีความกังวลกระวายใจไม่น้อยในเรื่องของการเงินก็ดาวการเงินมันเสือกไปเป็นปะครับแล้วก็เป็นปะไม่เท่าไหร่นะครับยังไปอยู่ในภพมรณะด้วย มีเหมือนกับจะต้องใช้จ่ายเงินหรือใช้หนี้หรืออาจจะต้องไปหยิบยืมเงินใครแน่ๆเลยในช่วงสัปดาห์หน้านี้ขอให้ชาวพฤษภ อดทนนะครับต้องบอกแบบนี้แหละเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินมันไปเป็นปะอีฮาปูปูปะปะแล้วก็แม่งก็เสือกไปเป็นมรณะอีกไอ้ควาย <laughs> ไอ้แม่งดาวมันเดินแบบนี้ไม่รู้จะด่ามันว่าไง <laughs> เออมึงเดินทำไมวะเนี่ยเป็นปะไม่พอไปเป็นมรณะอีกเออฝ่ายเอ้ย <laughs> นะครับยังไงก็ขอเอาใจช่วยให้ชาวลัคนาพฤษภโชคดีนะหมุนเงินจุกจิกหน่อยเดี๋ยวแม่งก็ผ่านไปอย่าไปซีเรียสมากเออด่าไปแล้วด่าดาวการเงินไปแล้วเมื่อกี้นี้หาเอ้ยเดินอะไรวะทำให้ชาวพฤษภเขาทุกข์ใจหรือเปล่า <laughs> ขอให้โชคดีสวัสดีครับ เออ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล